โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่หนึ่ง ตำบลโนนเจริญ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง บริหารงานโดยนางสาวทัศนีเนตรประโคน ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายพิทักษ์พิเศษ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสาม คน วิสัยทัศน์โรงเรียน ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก มีความสุข ปลอดภัย ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี ประพฤติดี มีวินัย น้ำใจงาม อัตลักษณ์โรงเรียน ออมดี มีสุข เอกลักษณ์โรงเรียน ภูมิทัศน์สะอาดบรรยากาศร่มรื่น ค่านิยมของโรงเรียน รับผิดชอบมีน้ำใจ ขับเคลื่อนนโยบายเป็นทีม โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม จัดการเรียนการสอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย มุ่งหวังให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ทักษะ สมรรถนะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา และเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ มีความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี จากผลการดำเนินงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามมาตรฐาน ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีจิตสำนึกที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรม จริยธรรม และพร้อมที่จะเป็นพลโลก โรงเรียนได้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามมาตรฐาน ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้แก่ การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ไอ เอส โครงงานคุณธรรม สพท ซึ่งผู้เรียนสามารถประเมินผลความก้าวหน้า และพัฒนาตนเอง อันนำไปสู่การสร้างผลงานเชิงประจักษ์ จนได้รับรางวัลชมเชย โครงงานคุณธรรมระดับประเทศ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย ตั้งแต่ สาม ขึ้นไป ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้การบริหารจัดการด้วยความร่วมมือของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จุดแข็ง จุดอ่อน อุปสรรค โอกาสในการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม ที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตร และทบทวนให้เห็นความสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุง พัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ที่สะท้อนความรับผิดชอบต่อคุณภาพและสวัสดิการของผู้เรียน สร้างบรรยากาศสถานศึกษา จนเกิดเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เอส แอล ซี ที่มีการจัดการความรู้และเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาตนเอง และจัดการเรียนรู้ มีการติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้วยกิจกรรมพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ตามแนวทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สถานศึกษาได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ ออนไลน์ อยู่ในระดับ เอ เอ มีกระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้โรงเรียนมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเยี่ยม มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการติดตามผลผู้จบหลักสูตร โดยนักเรียนร้อยละหกสิบที่จบการศึกษาได้รับการศึกษาต่อ และนักเรียนร้อยละสี่สิบมีการประกอบอาชีพตามความเหมาะสม และได้นำผลการติดตามมาใช้พัฒนาหลักสูตร รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ รวมถึงส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ ได้แก่ กิจกรรมกีฬา ศิราภรณ์ แม่ครัวตัวน้อย Mix Up เพื่อสร้างเจตคติที่ดี และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียนและผู้ปกครอง มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตามผู้เรียนรายบุคคล มีการให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเหมาะสม จากการบริหารงานภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ โนนเจริญพิทยาคมสมศักดิ์ศรี สร้างคนดีมีคุณธรรมงามนิสัย สร้างคนเก่งแกร่งกล้าพร้อมก้าวไป สู่หลักชัยในสังคมสมค่าคน